นานๆจะได้มานอนแบบโอ้โหรีสอร์ทอย่างดีอันดับ top ของเกาะสีชังเอ้ยเนี่ยแต่ไม่ใช่หวานใจเราไม่มีบุญนะเนี่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การขี่เว็บเที่ยวทั่วประเทศไทยในจังหวัดที่ สามสิบเอ็ด ชลบุรี มารอดูกันนะครับว่าในทริปนี้เราจะได้เจอที่เที่ยวสวยๆ unseen อะไรบ้างจะได้นอนที่นอนตรงไหนฟินๆและจะมีเรื่องราวอะไรมันๆระหว่างทางไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันไปลุย สวัสดีฮะ หลังจากที่เราพักหลบสงกรานต์อยู่สามวันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเขาพระตำหนักนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวอันมีชื่อเสียงนะหลายๆคนก็จะเคยเห็นในรูปนะจากวิวเมื่อกี้นะซึ่งวันนี้นะฮะก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะเพราะว่าชลบุรีเนี่ยเขาจัดกิจกรรมคือยาวมากนะแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเราก็พร้อมลุยฮะ ล่ำลาคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเดินทางต่อพื้นที่บ้านคุณแม่นี่จะลึกลับนิดนึงนะเป็นพื้นที่ที่แบบอ่าไม่อยากออกสื่อ <laughs> อ่ะ ไปฮะทุกคนจากนี้ไปนะพัทยาคงไม่ได้พามาเที่ยวอะไรเยอะแยะนะเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนส่วนใหญ่ก็รู้จักอยู่แล้วนะ story การเดินทางแล้วก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากนะบอกตรงๆนะ ก็มีหาดจอมเทียนเขาชีจันทร์อะไรเงี้ยแถวนี้นะฮะแล้วก็ หาดลับต่างๆตอนนี้ก็ไม่รับแล้วนะเพราะว่าเทศกาลสงกรานต์คนเยอะมากแล้วบอกดอกบอกตรงๆว่าเป็นคนแบบไม่ชอบที่ไหนที่คนเยอะๆนะแต่เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะขี่น้องบึกบึนนะไปยังบางแสนอ่ะบางแสนหลายคนก็รู้จักอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าใกล้กรุงเทพขี่รถมาปื๊ดเดียวชั่วโมงสองชั่วโมงก็ถึงแต่มีแขกพิเศษนะฮะมารอเราอยู่ที่บางแสนและส่วนเขาคนนั้นจะเป็นใครไปฮะลุยกันรวดเดียวสี่สิบกิโลเมตรสู่บางแสน เตรียมตัวน่าจะได้เปียกกันบ้างแล้วงานนี้โอ้โหบางแสนคนยังเยอะ อันแน่เล็งไว้อะเด้ไม่ได้กินหรอก <laughs> โอ้โห ไม่น่ารอดทุกคนไม่น่ารอดงานนี้ไม่น่ารอด <laughs> โอ้โหเรากำลังจะเข้าสู่ในแหล่งด้วย <laughs> หลบดีกว่า <laughs> นี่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 สาดกันเต็มเลยนะเนี่ย <laughs> เรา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 ไม่สู้เราไม่สู้
ไป
<laughs> challenge ของเราก็คือ เราจะพยายามหลบความเปียกดูนะว่าเราจะรอดหรือเปล่านะ เออเราก็ดันนัด
ซ้าย
นัดบุคคลสำคัญไว้ที่บางแสนด้วย คือมันตามอายุนะถ้าใครแบบสามสิบสี่สิบแล้วเนี่ย <laughs> ก็จะไม่ค่อยอยากเปียกเท่าไหร่ละ อ่าแต่ว่า ก็โอเคนะถ้าจะเปียกก็ไม่เป็นไรแต่ว่าหลบไว้ก่อน
ทางด้านซ้าย แล้วเลี้ยวซ้าย
อะไรอะไรดุกดิกอะไรดุกดิกอะไร ดุกดิกอะไร เอ้ยกันกัน ทุกคนยินดีต้อนรับสู่แขกรับเชิญพิเศษอ่าโน่มากับมากับน้องสาว อ่าไปร้านตรงนู้นไหมที่ลุงถ่ายรูปเมื่อกี้อยู่ติดทะเลอ่าเดี๋ยวไปกินอาหารทะเล อ่าเดินไปเจอกันตรงนู้นแล้วกัน
โอเค
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลุงกลับตามไปเอ๊ะไปดิ เขารออยู่ สวัสดีครับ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 สวัสดีเออไปไปเจอกันร้านอาหารเออเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบาย
จ้าจ้าจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีครับ ขับรถปลอดภัยนะครับผม อ่ามาชลบุรีนี่แหละฮะช่วงสงกรานต์ครับผมโชคดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เออ เอฟ ซี เยอะ เอฟ ซี เยอะจอดที เอฟ ซี ทักกันตึมอ่ะไปจอดรถนี่แหละฮะแขกรับเชิญพิเศษจะมาเที่ยวอ่าชลบุรีอ่าด้วยกันนะขนมจีนนั่นเองไม่ใช่ใครที่ไหนอ่ะตอนนั้นเดี๋ยวไปจอดรถ เอ๊บอ่า
นี่
มาแถว นี่เขาเรียกอ่างศิลานะทุกคนนะฮะมีตลาดขายกุ้งขายหมกขายปูอร่อยมาก หอยจ้ออันเบลเลอร์เลย เห็นไหม
แมว
อิ่มแล้วเลย ไปกินข้าวมาแล้วนะเดี๋ยวรอส่ง น้องกลับแล้วเดี๋ยว เราค่อยไปหาที่พักกัน
เรากำลังจะไป ไปไหนวะตลาดปลา ตลาดปลากัน อะไรจ๊ะ เฮ้
ขอเขาแล้วยังเนี่ยเอามาถ่ายเนี่ย
เอาถ่ายได้ไหมล่ะ
ถ่ายได้
อุ๊ยโคกน่ารักจังนี่เราทำบ้านเสร็จเราต้องมาซื้อโคก
ใช่
แต่เราจะไม่เอาแบบนี้เราจะเอาแบบ
โคกมีโคก
นี่เอาแบบ
โคกแท็กซี่ด้วย
เราซื้อไป
มาเล่นอะไรเนี่ย
อยากถ่ายคิดถึงแฟน
เดี๋ยวออรอ กินเสร็จก็ภารกิจงานงอกแล้วดูกระเป๋าหนึ่งใบกระเป๋าเอาไปใบเดียวก็พอ
แค่นี้เอง ไม่เอา
ใบเดียวก็พออยู่ไม่กี่วันเองเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว
ไม่เป็นไร
แล้วอะไรเยอะแยะนี่
แฟชั่น
แล้วมันจะขนกันไปยังไงหมดนี่ฮะ แล้วกระเป๋าลุงอีกอันหนึ่งนะสีฟ้านะนี่ยังไม่ได้เอาออกมา หนูถืออันนั้นไปแล้วกันอันนี้เดี๋ยวลุงแบกไปให้ก่อนโอ้ตายแล้ว ผู้หญิงนะเนี่ยผู้หญิง ผู้หญิงผู้หญิงอ่ะโอเค bye bye จ้า bye bye ไว้เจอกันที่บ้าน อืมตามนั้น
วันที่ยี่สิบสองเตรียมตัวไปถ่าย
อ่ะ ไปทางหนู อ่ะหาที่พักก่อนแล้วเดี๋ยวอ่ะทุกคนเดี๋ยวหาที่พักก่อนนะแล้วก็หนีสงกรานต์ด้วยเพราะว่าสี่สิบกว่าแล้วไม่ค่อย feel กับสงกรานต์เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
หนู หนูยังฟิลอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ลุงขี้เกียจลุงไม่อยากเปียกอ่าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปขึ้นเกาะนะอ่าไปสำรวจเกาะส่วนจะเป็นเกาะไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้รอดูกันบ๊ายบายบ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย เนี่ยทุกคน <laughs> คือสงสารน้องบึกบึนมากอะชั่วโมงเนี้ย คนคนเดียวของสัมภาระผมอย่างเดียวคือถือว่าหนักพอแรงอยู่แล้วนะตอนนี้คือเพิ่มมาสองเท่าอะ ทั้งคนด้วยทั้งของด้วยอ่ะหนูเอาตั้ง <laughs> จะตีกันก่อนออกเดินทางแล้ว
โดนหัวนะ
ตามนั้นพร้อมยัง
ป๊อป
เลยโอเค พร้อมหรือยัง
ลุ
<laughs> ไป
ย
ลุย สวัสดีบางแสน อ่ะร้อนไหม
หนูหิว
<laughs> ความร้อนไม่ใช่ความหิวใช่ไหม
ใช่เนี่ยมารอลงตั้งแต่เช้าตอนแรกกะจะกินก่อนแล้วแหละแต่รอก่อนรอแฟนก่อนรอกิน
อ๋ออย่าอย่าเออน่ารักน่ารัก อันนี้ขอคะแนนความเอ็นดูจาก เอฟ ซี หรือเปล่า อ่าทุกคนตามนี้ฮะเดิมทีเราว่าจะพาหนุ่มจีนไปถ่ายรูปที่เขาสามมุกนะแต่ว่านางก็เคยไปแล้วนะฮะก็เป็นจุดชมวิวนะยื่นไปในทะเลนะครับก็มีลิงเยอะด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราพาลูกลิงของเราเนี่ยไปกินข้าวก่อนนะหวดไปรวดเดียวนะศรีราชาอันเป็นจุดที่เราจะขึ้นเรือไปยังเกาะสีชังนะฮะมีร้านซีฟู้ดอร่อยๆเดี๋ยวพาไปกินเมนูเด็ดประจำชลบุรี
ได้เลย
ตามนั้นนะเดี๋ยวไปเจอกัน
กินให้พุงกลางเลย
อ่าเดี๋ยวจะรอดูกินไปเลยเอาเต็มที่ก่อนที่จะต้องไปใช้พลังงาน อ่าไป
ไปลุย
อ่ะ นางหนูคนเยอะมากเลยอ่ะโอ้โหร้านดังแน่เลยนะ
กินไหมเราจะได้กินกี่โมง
เออนั่นน่ะดิอ่ะทุกคนเรามาถึงแล้วนะร้านอ่าซีฟู้ดที่บอกนะซึ่งเป็นร้านเล็กๆแต่อยู่ใจกลางเมืองนะแต่ว่าตอนนี้ชื่อเสียงของเขาไม่น่าเล็กแล้ว
นี่นี่ เราไปกินตรงโน้นได้ไหม
<laughs> เอาไปกินตรงนั้นอ่ะเล็กๆนะ เป็นร้านที่ยื่นไปในทะเลทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปติดต่อกันดูก่อนนะเพราะว่าตอนนี้หวานใจเราแบบหิวมากเลยแต่วิวดีมากเลยเนี่ยฮะเขามีการทำประมงชายฝั่งด้วยนะแล้วก็ลักษณะร้านเขาตอนนี้คือคนเต็มแน่นร้านเลยไปเดี๋ยวเราไปถามเขาก่อนว่า มีที่ให้เรานั่งหรืออ่าอ่าเหมือนจะมีนะเหมือนจะมีนะ
มีแต่ในบ้านบ้าน
อ๋อในบ้านก็ได้ไม่เป็นไรให้ได้กินอ่ะหิว <laughs> ในในหลังนี้แหละฮะ อ่าไปนั่งได้เลยนะ อ่ะไปฮะ เป็นไงจะกินของอร่อยทั้งที <laughs> ลำบากลำบนนิดนึง
ต้องพอต้องรอ
โอ้ยนี่ตรงนี้ว่างเยอะอ่ะไป โอ้ยตรงนี้ว่างเยอะตรงนี้ว่างเยอะ อ่ะไปเลือกเอาไม่เป็นไรหรอกเรามากินอาหารเราไม่ได้มากินแต่วิวอย่างเดียว อ่ะทุกคนหลังจากรอมาอย่างเนิ่นนานนะอาหารก็มาอยู่ตรงหน้าอันนี้ฝีมือขนมจีนล้วนๆบอลเป็น request อันนี้นะฮะเป็นหมึกดำที่บอกได้เลยว่าเป็นไฮไลท์เคยกินไหม ซึ่งเป็นหมึกที่มาชลบุรีนะแนะนำให้สั่งนะเขาจะมีกระบวนการผัดที่ผสมผสานกับน้ำหมึก
หมึกของปลาหมึก
อ่าหมึกของปลาหมึกเมื่อกี้แอบเข้าไปดูในครัวแล้วกินคือหอมมากฮะน่ากินมากซึ่งหวานใจเราไม่เคยกินแล้วนี่สั่งอะไรมาอีกเนี่ย
ไข่เจียว
ไข่เจียวโอ้ฟูมากเลยแล้วก็ต้มยำนะแล้วก็อันนี้อันนี้อยากกินปูแกะเรา
ใช่
มาทะเลก็ต้องกินซีฟู้ดใช่ไหม
ก็ต้องกินสิ
อ่าจัดหนักนะหวานใจมาทั้งทีอ่าเอาเป็นว่าลุยกันเลยดีกว่านะอ่ะนี่ฮะทุกคนลักษณะหมึกน้ำดำนะก็จะเป็นสีดำแบบ เลื่อมๆแบบนี้นะ ขออนุญาตนะฮะเอาแบบไม่ต้องกับข้าวก่อนแล้วกันนะฮะเนี่ยช้อนก็จะดำไปด้วยนะ อืม มันเหมือนจะมันหน่อยๆ โอ้ฟันดำด้วย <laughs> ฟันดำด้วย อืมเฮ้ยรสชาติอร่อยใช้ได้ทุกคน หวานนิดๆมันหน่อยๆนะ กำลังดีแล้วที่สำคัญนี่ มีไข่หมึกด้วย อืม แล้วก็โดนกับต้มยำแล้วก็ไข่เจียวอืมเจียวไข่เจียวแบบ หมกเป้งเลยอ่ะ อย่างหนา เป็นไงอร่อยไหม ให้ให้จานไหน the best หมึกหมึกเนี่ยนะ อันนี้จริงทุกคนหมดก่อนเพื่อนเลยหมึกน้ำดำบอกได้เลยว่าสุดยอดนะถ้าใครจะมาตามรอยนะชื่อนี้ว่าร้าน แอส Seafood ศรีราชาอยู่หลังโนโวเทลนะพิมพ์ใน จี พี เอส ได้เลยนะฮะแล้วก็เข้ามานะฮะเขาไม่มีป้ายนะตาม จี พี เอส มาอย่างเดียวเลยนะอ่ะจากนี้ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นเกาะลอยเป็นท่าเรือที่จะไปยังเกาะสีชังอยู่ใกล้ๆนี่เองฮะมาดูกันว่าจะมีเรือกี่เที่ยวอะไรยังไงแล้วค่าเรือจะเท่าไหร่นะอ่ะตามนั้นนะทุกคนไปลุยกันต่อ ได้
ไปเล่นอะไรกับเขา
รอดไหมรอดไหมรอดไหม
รอด
รอดอ่ะ น่าเอาสักฉาดหนึ่งนะเอาแบบเปียกๆซกๆก่อนขึ้นเกาะ
ของเราจะเปียกกันดีที่รัก
ไม่ได้เตรียมใจมาเพื่อเปียกทุกคน อ่ะตอนนี้นะเราก็อยู่อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังนะของอ่า ศรีราชานะนั่นก็คือเกาะลอย
ก็ลอย
และตรงนี้เรายืนอยู่บนผืนแผ่นดินที่มันลอยอยู่แล้วเขาก็ทำสะพานเชื่อมกันซึ่งตรงนี้ฮะทุกคนก็เป็นท่าเรือนะไปยังเกาะสีชังด้วยเนี่ยฮะเรือจอดอยู่และที่เห็นไกลๆตรงนู้นนะฮะก็จะเป็นวัดเกาะลอยนะก็มีเจดีย์นะแล้วก็มีศาลาวัดมีจุดชมวิวนะสามารถขึ้นไปได้แต่ว่าตรงนี้เอาให้รู้จักพอคร่าวๆนะเราไม่ได้ขึ้นไป อ่าสวัสดีครับไปเกาะสีชังสองคนแต่มอไซค์ได้ข่าวว่าเอาเข้าไปได้เหรอฮะ แต่มันคันใหญ่นิดนึงอะของผมมาแบบ เหรออ๋อ อ่าถ้าถ้าคนเรือเขาจะเอาขึ้นไปเราก็จ่ายคนเรือต่างหากเนาะค่าตั๋วเท่าไหร่ฮะ หนึ่งร้อยต่อต่อคนหรือว่าคนละห้าสิบ อ๋อสองคนหนึ่งร้อยคนละห้าสิบนะขอบคุณมากฮะเรือออกทุกชั่วโมงใช่ไหมฮะบ่ายสองเนาะ ขอบคุณมากครับอ่ะได้มาแล้วฮะทุกคนตั๋ว หนูเอามอไซค์ขึ้นเกาะไหม่
ไม
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
เฮ้ยบึกบึนอยากจะไปเที่ยวเกาะ <laughs> กลัวเหรอ นี่คันนี้เนี่ยลองดูไหม
ไม่
ฮะตกลงไม่เอาวะ
ไม่ไปเช่ามอไซค์เดี๋ยวหนูเช่ามอไซค์ให้เอง
กลัวทำไมกลัวมันร่วงเหรออ่าตามนั้นมอไซค์เอาขึ้นเกาะได้ทุกคนแต่ว่าคันนี้มันใหญ่นิดนึงนะแล้วก็ขึ้นเกาะไม่แน่ใจนะว่ามันจะ
ไม่กลัวร่วงหรอก
อ่ายังไงนะเอาเป็นว่าเราไม่เสี่ยงดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปหามอเตอร์ไซค์เช่าบนเกาะอ่ะไปเดี๋ยวยังไงจัดของแล้วก็ไปบนเกาะกัน ฮะ ไปได้เหรอ
ไม่แต่แต่แต่
ฮะ ชัวร์เปล่า
เฮ้ยไม่เป็นไร
เฮ้ยนี่พี่เขาบอกว่าไปได้
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ฮะ อ๋อเหรอแล้วผมต้องไปติดต่อใคร ฮะ เราต้องไปติดต่อใครฮะ
เอ่อ คนขับนะ
อ๋อคนไหนกัปตัน อ๋อเหรออ๋อคุณลุงคนนั้นเหรอ
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
ทำไม ทำไมฮะ
ไม่
ฮะ
มันมัน
ตกลงไม่เอา
มันทุลักทุเล
โอเคฮะคือคนงั้นงั้นเราเชื่อไปเราเราไม่เอาขึ้นเกาะก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวไปจัดของนะแล้วก็ขึ้นเรือกันเนี่ยฮะเรือก็จอดรออยู่ตรงนี้ละ ไป let's go to เกาะสีชัง อุ้ยระวังล่วงนะระวังล่วงนะ <laughs> จับดีๆจับดีๆ อ่ะ อ่ะตอนนี้ก็มาอยู่บนเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็อบอุ่นทีเดียวนะเพราะว่าคนเยอะมากนะชั่วโมงหนึ่งหนึ่งครั้งนะฮะหนึ่งเที่ยวนะครับก็ช่วงนี้เทศกาลด้วยนะคนก็เยอะนิดนึงอ่ะจากนี้ไปไม่รู้กี่นาทีนะ เอาทำไมเอามาดมเป็นที่ไอเนี้ยเตรียมตัวเตรียมตัวเมาเรือโอ้ยน่าเอ็นดู
เตรียมตัวออกเดินทางได้
เตรียมตัวออกเดินทางได้ let's go
ไป
โอ้ยน้องสู้ลมสู้ลมสู้ลมน้องเป็นแข่งกับเรือ โน่ทุกคนกำลังมีนกสีขาวนะไม่รู้เรียกนกนกอะไรสักอย่างนะกำลังบินแข่งกับเรืออยู่นะแล้วแต่ว่าตอนนี้เราก็ใกล้ถึงเกาะสีชังแล้วแหละหรือว่าน้องอาจจะบินมาจากฝั่งแผ่นดินใหญ่ก็ได้นะแล้วก็จะไปเที่ยวเกาะเหมือนเรานะ โอเคฮะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงเกาะสีชังเป็นที่เรียบร้อยเป็นไงร้อนไหม
ร้อน
<laughs> วิวสวยไหม
หมอกควัน
หมอกเพียบเลยทุกคนเกาะสีชังเป็นอีกหนึ่งเกาะที่ใหญ่มากๆนะฮะเนี่ยฮะมีท่าเรือนะมีประภาคารด้วยนะแล้วระหว่างทางมาเนาะเห็นนกแม่สีขาว
เห็น
เออวินขนาบเรือนะ
ใช่
อ่าแต่ตอนนี้เราจองโรงแรมไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าอ่าเราจากข้อมูลนะฮะมีอ่าบริการเช่ามอเตอร์ไซค์ด้วยตรงตรงบริเวณนี้เดี๋ยวถามเขาแถวนี้ดู อ่าเช่ามอเตอร์ไซค์ตรงไหนฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อโอเคโอเค อ่าเนี่ยฮะตรงอ่าหนูช่วยถือหน่อยอ๋อพลุงพลังทัวร์นะทุกคนตอนนี้ โอ้ยเนี่ยฮะลงเรือมาแล้วก็สะดวกนะมีพี่ๆเขาก็มาดักให้บริการเช่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างนะ อ่าคือจะจ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ได้นะหรือว่าจะเช่าแต่ว่าเราค้างคืนไงฉะนั้นเราเอาเป็นวันไปเลยนะเนี่ยฮะ จอดอยู่ตรงนี้เลยเหรอฮะพี่
ใช่ค่ะรถจอดประมาณนี้
อ๋อตรงตรงนั้นนะข้างหน้านะ
ใช่ค่ะ
อ่าวันเท่าไหร่ครับผม
วันละสามร้อยค่ะค้างคืน
อ๋อก็เอามาคืนพรุ่งนี้ตอนเวลาประมาณนี้นะ
ใช่ค่ะ
อ่าที่ท่าเรือเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าเนี่ยฮะสะดวกนะครับถ้าใครมาค้างคืนก็แนะนำนะไม่ต้องอ่าเดินไกลนะครับเช่าได้สามร้อยบาทนี่รวมค่าน้ำมันแล้วยังฮะ
ไม่รวมค่ะน้ำมันเรามีให้เต็มถังเวลาคุณกลับคุณก็ไม่ต้องเติมคืนค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะจริงๆมันก็คือรวมน้ำมันนั่นแหละนะเพราะว่าเราไม่ต้องเติมแล้วเราเช่าสามร้อยนี่คือเราไม่ต้องเติมน้ำมันแล้วเขามีน้ำมันให้เต็มถังเลยแต่ว่าถ้าคุณจะวิ่งสักประมาณสองร้อยโลรอบก่อนนะวิ่งเอามันนะก็เติมไปด้วยอ่าโอเคคันไหนครับผม
อันนี้เลยค่ะ
อ่า Honda Click นะ
ให้เบอร์โทรไว้นะคะมีปัญหาอะไรโทรหาได้ค่ะได้จ่ายตังค์ได้เลยค่ะสามร้อย
อ่า ขอบคุณครับอ่าเลิศ อ่าจ่ายตังค์ไปนางหนูโอ้โหเยี่ยมเลย วางกระเป๋าได้สะดวกด้วย Honda Click อ่ะตามนั้นฮะแล้วเดี๋ยวไปดูกันโรงแรมบอกได้เลยว่าสวยมากพี่บนเกาะมีเซเว่นไหมผมร้อนมากเลยไม่ไหวแล้ว
ซ้ายมือค่ะขึ้นไปซ้ายมือเลยเซเว่นอยู่ซ้ายมือค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวไปหาอะไรเย็นๆกินกันก่อนไม่ไหวแล้ว
จ้าเก็บเบอร์โทรนะคะเที่ยวหน้ามาลดให้ห้าสิบบาท
ดูแดดดูแดด
ได้เลยค่ะ
ดูแดด
เบอร์โทรที่ให้ไปเมื่อกี้
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมอ่ะไป ฮู้ พลังพลังนี่
แล้วก็บอกวันนี้อุณหภูมิร้อนกว่าทุกวันด้วย
ใช่ใช่ร้อนมากเลยฮะ
ที่เกาะร้อนนะที่ฝั่งร้อนยิ่งกว่านี้อีกนะคะ
โอ้ ใช่ใช่
ที่ฝั่งร้อนเป็นเท่าตัว
เออ ก็ดูเหมือนสวยดีนะแต่หมอกหมอกขาวโพลนเลยนะพี่นะวันนี้ อ่ะตามนั้นนะทุกคนไป
ไป
เอ๊มีปัญหาอะไรโทรหาได้นะ
ลุย
ขอบคุณครับผมสามร้อยบาทรู้เรื่อง
คะ
อ่าสดชื่นมากฮะ เป็นไง เออ
สดชื่น
เนี่ยครับเราสามารถซื้อเนสกาแฟกระป๋องในเซเว่นนะแล้วก็เติมน้ำแข็งนะเมื่อกี้บอลผสมกันสองสูตรเลยนะฮะเอาเนสกาแฟกระป๋องเขียวนะฮะผสมกับเนสกาแฟกระป๋องเงินนะฮะ Black Ice นะเป็นกาแฟดำนะอร่อยเย็นเข้มกลมกล่อมมากๆนะยิ่งผสมกันสองกระป๋องแล้วของหนูเป็นไง
ของหนูเนสกาแฟลาเต้กระป๋องครีมคือเข้มอร่อยนุ่มนมมากๆเลย
อืมอืมแล้วตอนนี้ฮะเนสกาแฟนะเขาปรับสูตรใหม่ด้วยนะทุกคนสังเกตได้เลยกระป๋องใหม่จะมีโลโก้สีแดงนะลดน้ำตาลน้อยลงเพิ่มอาราบิก้าบวกโรบัสต้าทำให้อร่อยเข้มข้นกว่าเดิม
ใช่
นะฮะกลมกล่อมด้วยอ่ะสดชื่นแล้วทุกคนหายหัวร้อนนะโดนเครื่องดื่มเย็นๆเข้าไปนะพร้อมลุยเดี๋ยวไปที่พักกันต่อครับผม
ไปลุยพร้อมบวก
อ่าที่พักอยู่ห่างหกร้อยเมตรเองทุกคนอยู่ใกล้กับท่าเรือเลยนะ
นะ
ไปโจน อ่ะถึงแล้วนะทุกคน ดีอันซออะไรสักอย่างนะ <laughs> ภาษาอังกฤษเออภาษาอังกฤษเราไม่เก่งนะบอกได้เลยที่พักอย่างดีนะติดอันดับ top ของอ่าเกาะสีชังนะคืออย่างที่เห็นนะทุกคนทริปนี้เราจะกินดีอยู่ดีนิดนึงเพราะว่าทริปนี้หวานใจเราเป้ นางสายเปย์อ่าฉะนั้นในเมื่อนางเปย์เราก็ต้องตามใจคนเปย์นะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะจองมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาดูห้องพักกันนะบอกได้เลยว่าติดทะเลวิวสวยแน่นอนนะอู้สดชื่นละอุ้ยนี่หนูเขามี welcome drink มาให้กินด้วย
ไม่ใช่ welcome drink
<laughs> ภาษาอังกฤษไม่เก่งไง
ไม่
อ่านไป welcome drink โอ้โหหอมสดชื่นนะแต่เรากาแฟดีกว่าไม่ไหวชั่วโมงนี้ต้องการความดีดไปเช็คอินเสร็จแล้วก็ไปเข้าห้องพักไปดูห้องกันโอ้ยทุกคนอย่างหรูหรา ปกตินอนเต็นท์นอนวัดนะ <laughs> นอนป่านอนเขานานๆจะได้มานอนแบบโอ้โหรีสอร์ทอย่างดีอันดับ top ของเกาะสีชังโอ้ยเนี่ยแต่ไม่ใช่หวานใจเราไม่มีบุญนะเนี่ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากอ้าวมาดูห้องว้าวอย่างสวยว้าวไหนเปิดม่านดินางหนูว้าวว้าวว้าวทุกคนโอ้โหเป็นบุญไอบอลเลยมีสระว่ายน้ำฮะติดทะเลวิวอย่างสวยที่พักอย่างดี
สระว่ายน้ำเราไปเล่นได้ไหมอ่ะ
เล่นได้สิโอ้โหทำไม
ว่ามันติดห้องคนอื่นไหมอ่ะ
ฮะไม่เป็นไรมันมีทางเดินข้างหน้า
อ๋อไม่เห็นเป็นไรเลยเขาแค่ใส่
ใช่ใช่ไม่ใช่แล้วนะเออเล่นมุกไอเด็กน้อยเอ้ยตรงนั้นมันไม่ใช่ห้องมันเป็นห้องอาหาร
อ๋อ
ใช่ห้องอาหารเขาโอ้ยอ่ะที่นอนนิ่มจังเลยโอ้ยสบายมากเลยนะทุกคน
อยู่ต่อได้ไหมอ่ะ
เอาจองมาคืนเดียวไหมอ่ะเดี๋ยวต้องไปฉะเชิงเทราจอนะ
คืนเดียว
นะอยากอยู่ต่อมันแพงที่นี่ทุกคน
ไม่เป็นไรหนูจ่ายค่าห้องเองก็ได้
เอาล่ะโอ้เปย์เต็มที่เลยใช่ไหมชั่วโมงเนี้ยคือจะบอกว่าที่นี่คืนละสามพันนะทุกคนขนมจีนอ่ะเขาอยากได้แบบที่พักสบายๆในฐานะที่เขาทำงานมาอย่างเหนื่อยอ่ะนะแล้วเอออ่ะเขาก็อยากฟินนะแต่อยากอยู่ต่ออีกคืน
ให้รางวัลตัวเองบ้าง
อาจจะหนูจ่ายค่าห้องนะ
ได้
อ่าเดี๋ยวลุงเลี้ยงข้าวกับจ่ายค่ามอเตอร์ไซค์เอง
ได้เลยไม่มี
อ่ามันมีสายด้วยอ่ะงั้นตามนั้นแล้วกันนะตามใจก็ได้อ่ะ
ขอบคุณ
เอออ่ะเดี๋ยวอยู่ต่อตกลงนะทุกคนเปลี่ยนแผนพลิกแผนตอนแรกว่าจะนอนแค่คืนเดียวนะแต่เดี๋ยวนอนสองคืนนะเพื่อที่พรุ่งนี้เดี๋ยวลุงจะพาหนูไปเที่ยวทั้งวันเลยแต่วันนี้เฮ้ยสระน้ำสวย
ไปเล่นน้ำกัน
ไปเล่นน้ำกันดีกว่า
แต่รอให้ให้แดดหุบนิดนึงนะ
เอออ่ะตามนั้นไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำยี่
ได้เลย พักผ่อนก่อน
ไม่เป็นไร
<laughs>
เป็นไงบรรยากาศดีไหม
ฟินมากเลยสงบเป็น private มากๆเลย
เออเหมาสระกันไปเลยทีเดียวนะทุกคนถึงแม้ว่าจะเป็นในช่วงเทศกาลแต่เนี่ยฮะดูฮะคือคนน้อยมากนะที่นี่ฮะมีน่าจะประมาณสักยี่สิบห้องนะแล้วก็วิวคือชิดติดทะเลเลยนะเนี่ยกับสระว่ายน้ำนะก็วันนี้ก็ประมาณนี้ฮะทุกคนสำหรับเกาะสีชังนะก็เป็นเกาะที่ใหญ่มาก อ่าแหล่งท่องเที่ยวเยอะด้วยอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาหวานใจนะแล้วก็พาทุกคนไปดูว่าบนเกาะสีชังนี้มาแล้วมีอะไรให้คุณเที่ยวบ้างนะไว้รอชมพรุ่งนี้ส่วนวันนี้ก็ขอพักผ่อนนะเดี๋ยวไปกินข้าวอาบน้ำอาบท่านะแล้วก็ขอเล่นน้ำในสระอีกแป๊บหนึ่งนะทุกคนเจอกันอีกทีพรุ่งนี้บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์